สวัสดีครับ วันนี้จะมาตอบคำถามที่หลายคนสงสัยนะครับ ว่าเจ้า Insta สามหกศูนย์ เวลาเราบันทึกภาพหรือวิดีโอเนี่ยแล้วมันมีคำว่า Insta สามหกศูนย์ แบบนี้ครับ อยู่ที่ภาพหรือวิดีโอเนี่ย เราจะเอาออกยังไงมันลบได้ไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาทำนะครับขั้นตอนแรกให้พี่ๆเปิดกล้องขึ้นมา อย่างนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ เข้าแอป Insta สามหกศูนย์ ครับ เชื่อมต่อกล้อง เรียบร้อยครับ เชื่อมต่อกล้องนะครับ เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ นี่เราเข้าไปเลือกวิดีโอที่เราต้องการ ผมจะเอาเป็นอันนี้แล้วกัน ยกตัวอย่าง นี่ครับ สมมติว่าเรา keyframe เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราต้องการที่จะบันทึกกดบันทึกปกติ นี่ครับปึ๊บ นะครับทีนี้มาดู เนี่ยวิดีโอที่ได้ จะเห็นว่ามีโลโก้ตรงนี้ครับ โลโก้ Insta สามหกศูนย์ ตรงนี้ครับ นี่เราจะลบยังไงนะครับ จะลบยังไง ให้เรากลับไปที่แอปนะครับ กลับไปที่แอป กดกลับนะครับ กดกลับไปเลย เข้ามาหน้านี้นะครับ ให้ให้หน้าตาแอปมันขึ้นนี้ครับ แล้วกด คำว่าของฉัน เนี่ยครับ เข้ามาหน้านี้ ให้เราเลื่อน เลื่อนไปเรื่อยครับ จนกว่าจะเจอคำว่าการตั้งค่าลายน้ำเนี่ยอย่างนี้นะครับ การตั้งค่าลายน้ำ เข้าไปปุ๊บ จะขึ้นหน้าตาอย่างนี้ครับ เนี่ยครับ มีให้เราเลือกว่าจะให้อยู่ด้านบนซ้ายของภาพ หรือว่าบนขวาก็จะอยู่ตรงนี้ ล่างซ้ายอยู่นี่ล่างขวา นี่ถ้าเราไม่ต้องการนะครับ ในโหมดวิดีโอนะครับหรือว่ารูปภาพก็ทำเหมือนกันนะพี่ เราไม่ต้องการให้มีตอนนี้เรากด กดตรงนี้ครับ จากสีเหลืองกดให้สีเหลืองมันหายไป อ่ะอย่างนี้ครับ แค่นี้ครับ แล้วก็กดกลับ กลับไปที่อัลบั้มปั๊บผมจะเอาวิดีโอเดิมนะ วิดีโอเดิมปั๊บ กดบันทึกเหมือนเดิมนะครับ ปั๊บ กด นี่ครับ อ่ะเสร็จแล้วนะครับ กลับไปดูนะครับ กลับมาดู อันนี้ครับที่บันทึกล่าสุดเมื่อกี้ หายแล้วนะครับ ไม่มีแล้ว ครับ แค่นี้ครับ